สบายดีพี่น้องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้อยู่กับผม BluesCat Channel คลิปในวันนี้ก็ค่อนข้างพิเศษเล็กน้อยนะครับ สำหรับ Drakania Awake นะครับ เปิดให้ทดลองเล่นใน Global Lab นะครับ ก็ไปลอง test มาแล้ว test ไปประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆนะครับ เมื่อคืนประมาณตีหนึ่งตีสองหน่อยๆเนาะแล้วก็มาย้ำอีกทีก่อนอัดคลิปในวันนี้นะครับ เล่นง่ายมากนะครับสำหรับ Drakania Awake เล่นง่าย skill combo อลังการมาก ตอนผมเล่นรันเนี่ยผมก็พยายามทำ combo ให้มันกระชับใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเอาแนวทางการเล่นของรันมาใส่ใน Drakania Awake จะทำได้ไหม ก็เลยยึดตรงนี้เป็น main หลักว่าเออทำให้มันกระชับและกดง่ายพอมาลองต่อ combo ลองหาดูก็เอ้ยทำได้นะ มันง่ายดี อ่ะทีนี้รูปแบบเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อันนี้ก็ลองคิด test ในการตีไกฟินดูนะ เป็นแค่ combo ตีไกฟินเฉยๆนะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็น combo ที่สมบูรณ์แบบนะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับ นี่นะครับ เปิดตัวนี้ปุ๊บปั๊บ ขึ้นมา ลงมากด Quick Slot อ่ะ dash หลบนิดนึงปุ๊บ shift คลิกซ้าย กดที่ขวาค้าง ประมาณนี้นะครับ combo ที่คิดมาคร่าวๆในการฟาร์มไกฟินเนาะแล้วก็จะมี skill อีกตัวหนึ่งนะครับ skill ตัวนี้ก็เป็นตัวเขาเรียกว่ามงลงอ่ะตัวนี้เป็น skill ที่สวยมากเลยนะ ตัวนี้ผมก็จับยัด Quick Slot เหมือนกันเพราะว่าผมกดลง F แล้วมันงงนะครับเดี๋ยวกดผิด skill ตัวนี้เป็น skill ที่ดีมากเลยนะครับก็จะเอามาไว้ใช้เปิดด้วยนะครับก็กดไปเลขสามนะครับเลขสามไปเลย แล้วก็ combo เดิมนะครับ อ่าหลบมอนนิดนึง อะไรประมาณนี้แล้วก็สามารถต่อเนื่องได้ไหมต่อ combo ได้ปึ๊บ ต่อ combo ได้ นะครับ นะครับอ่ะเลขสามมาก็กดต่ออะไรประมาณนี้ครับให้มันวนได้ มันง่ายๆไม่ต้องฝึกกันเยอะเห็นไหมฮะกดง่ายจำง่าย ต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยปึ๊บปั๊บปั๊บ ไปปึ๊บอะไรก็ว่าไปอะไรประมาณนี้นะครับก็ วาง combo ประมาณนี้แล้วลองไป test ที่ไกฟินดูก็เอ้ยได้นะ ก็ก็ไวอยู่แต่มันอาจจะแบบไม่ได้ไวเวอร์อะไรขนาดนั้นแต่มันก็ protect ตัวเองได้นะครับอ่ะทีนี้เรามาดู skill ตัวนี้ skill ตัวเนี้ย Shift F อ่ะผมชอบนะมันเป็น skill ที่ทำให้ combo เราดูตุมตามมากเลยอ่ะตัวเนี้ย Shift F อ่ะผมไม่ได้กด Shift F เพราะมันกดลำบากผมลืมผมก็เลยยัดไว้ที่ Quick Slot แล้ว skill ตัวเนี้ย มันสามารถตัดแอนิเมชันได้ด้วย skill ตัวนี้นะครับตัวนี้เราก็จะกด spacebar เพื่อตัดแอนิเมชันตัวนี้ skill มันก็เลยจะดูหวือหวามากมันจะเป็นแบบนี้ ป๊าบป๊าบเห็นไหม อ่ามันดูเท่นะดูสวยนะ เอาละครับก็เล่นไปประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนะครับก็เลยลองทำ combo สำหรับการตีไกฟินแบบง่ายๆดูถ้าเกิดว่ามันเข้าเซิร์ฟเวอร์หลักเมื่อไหร่ก็ลองเอา combo เนี้ยไปลองเล่นดูนะครับถ้ามันดีไม่ดียังไงก็ลองปรับปรับแก้ไขกันดูนะครับแต่ Drakania Awake ก็ confirm นะส่วนตัวผมเองนะที่ไม่ชอบ อาชีพที่กดเยอะๆสำหรับ Drakania Awake ผมชอบนะชอบมากเลยมันกดง่ายมันพลิกแพลงง่าย skill อลังการสวยอ่ะและนี่ก็จะเป็น add-on ที่ผมใส่เข้าไปคร่าวๆใน combo ตัวนี้นะครับ add-on ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ส่วน เอ พี ที่เอาไว้ตีไกฟินก็เท่านี้เลยนะครับแล้วก็ใส่มานีตามนี้นะครับตามที่เขาให้มาเนาะอ่ะแล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันครับว่าถ้าไปฟาร์มไกฟินลักษณะจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมติดตามคลิปใหม่จาก BluesCat Channel ด้วยแล้วก็มี live stream ด้วยนะ Black Desert นะครับวันจันทร์อังคารพุธนะครับอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับ BluesCat Channel แล้วเจอกันครับเดี๋ยวไปดูตีไกฟินกันครับผมไปครับ